ย้อนความช่วยกันในรอบนี้เด้อค่ะเด้อ หัวใจตลอด
อะยะคือเก่าพี่น้องอะยะเรื่องหยังวะติ เดี๋ยวก่อนเราจะไปเว้าเรื่องนี้ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านครับผม วันนี้จะพูดถึง การแสดงอยู่ สมุทรปราการเมื่อคืนครับ ก็ถือว่าอาญะครับล้นสนามเลยสำหรับคืนวันที่30ล้านแตกครับ ล้านแตกแบบ คือว่าครับพี่น้องสาวน้อยไปไสบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง สาวน้อยไปเล่นที่ใดบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง เพราะว่าสาวน้อยเพชรแพงคือ หมอลำก็คือหมอลำเพิ่นอันดับหนึ่งอยู่แล้วพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึงก็มีตัวศูนย์หน้าอย่างอุ๋งอิ๋งเฮา ก็ถือว่า FC มาให้การต้อนรับ หลายครับสำหรับเฮามีอัปเดตความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรแพงอยู่ แพรกษาเมื่อคืนครับ หรือว่าแพรกษาหรือสมุทรปราการ นี่แหละพี่น้อง ทุกงานที่สาวน้อยเพชรแพงไปแสดงนี่พี่น้อง ก็จะเต็มอาญา เต็มอาญาครับเต็มอาญาสุข ทุกหม่อง เมื่อคืนนี่กับบัตร180ผมบ่ต่ำกว่าว่า 3,000 คนหรือ 4,000 คนเมื่อคืนเพราะว่าสังกะสีล้อมเต็ม แล้วก็จะมี สันมาละแวก พระประแดงหรือว่าแฝกสาวน้อยเพชรแพงมาละแวกนี่ ก็ FC เพิ่น FC สลายครับเพราะว่า มายามใดก็ เต็มอาญาทุกเทื่อเพราะว่า มาทัวร์คอนเสิร์ตแต่ละเทื่อนี่ มารอบนี้ สมัยนี้ก็ คนFC การต้อนรับอย่างล้นหลามพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นแต่ สาวน้อยเพชรแพงบ่แม่นแต่เขามากรุงเทพพี่น้อง หลังๆเขาจะเห็นว่าหลายๆงานมานี่ติดต่อกันมานี่หลังๆมานี่FC จะเต็มวิกสู่งานครับ ปราจีน แล้วก็มากรุงเทพแล้วก็ไป ปราจีนอีกรอบก็ถือว่าบ่เหงาครับ FC การต้อนรับอย่างล้นหลาม จัดแบบสาวน้อยแพงจัดบ่ขาดทุนแล้วก็ยังมีอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนี่ ยิ่งบ่ขาดทุนใหญ่พี่น้อง แล้วก็ คลิปนี้ก็เอาความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรแพงมาฝากพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อ คมชัดลึกอวอร์ดใกล้แล้วครับไปโหวตให้อีหลาหลายๆเฮา KA3 ไปโหวตกัน ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาได้อีกปีหนึ่งพี่น้องไปโหวตกันหลายๆครับ เพราะว่า ให้ประวัติศาสตร์อีกว่าอุ๋งอิ๋งได้2 ปีซ้อนรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ฝากบ้านนอกออนชอนนะครับอาจจะบ่ม่วนอาจจะบ่ทันข่าวบ่ด่วนก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ครับเพราะว่า จะพยายามปรับปรุงครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม